ครับผมบ้านสวนย่ากระปู่ครับผม ครับวันนี้ผมก็จะถือโอกาส <laughs> มาแชร์ประสบการณ์ว่าช่วงหน้าฝนเนี่ย วิกฤตก็คือหญ้ามันจะโตไวมากเราก็ต้องตัดด้วยเครื่องตัดหญ้า แต่ในขณะเดียวกันที่สวนของผมนะครับจะถือเป็นโอกาสทองก็คือ เรื่องการถอนครับ ถอนก็คือถอนนะครับพวกกกหญ้าที่เป็นกกเนี่ยครับ เพราะว่าถ้าเราตัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะแตกใหม่กอมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นในอนาคตก็จะยิ่งลำบาก
หน้าฝนเนี่ยถอนง่ายครับผม
ถ้ามันระบาด
นี่ครับ จับ แล้วก็ถอนมันก็ถอนรากถอนโคนเลยครับ
ก็คือถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ย ถือเป็นโอกาสทองของผมเลยครับเพราะฉะนั้นในช่วงหน้าฝนเนี่ยผมก็จะใช้ทั้งตัดและถอน ไปด้วยกัน อีกอย่างหนึ่งก็คือจะพยายามเดินตรวจพื้นที่เราว่าตรงไหนอ่ะ มันเป็นแอ่งตรงไหนมันสูงเป็นแอ่งเพื่อที่ว่าบางทีน้ำมันอาจจะท่วมต้นไม้เราเราจะได้วางแผนขุดคูหรืออะไรทำนองเนี่ยครับในระยะยาวหรือระยะสั้นแก้ปัญหาชั่วคราว ผมบ้านสวนย่ากะปู่ไซโยกกาญจนบุรีสวัสดีครับ